คืออย่างวันนี้นะคะแน่นอนว่าเรามาขยายความต่อกันในประเด็นที่มีรายชื่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจในบันทึกจับกุมเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
99 รายชื่อนี้นะคะก็เป็นภาพสะท้อนของการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันจริงๆแล้วคุณผู้ชมเรื่องของคดีก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมปกติดำเนินกันต่อไปนะคะแต่พอพบสิ่งที่ไม่ปกตินะคะก็น่าสงสัยก็ต้องมาทำความเข้าใจกันหน่อยค่ะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงจำนวนรายชื่อที่ออกมาในบันทึกจับกุมของคดีเปรี้ยวนะคะคดีฆ่าหันศพนี้นับแล้วมี
ค่ะ
99 รายชื่อด้วยกันจากหน่วยงานต่างๆรวมๆกันมาก็มีคำถามไปต่างๆนานานะคะแต่เราจะมาเปิดหลักการความเป็นจริงเรียกว่าแบบที่ควรจะเป็นให้เห็นชัดๆดีกว่า เปิดกันพร้อมๆกับอดีตมือปราบจอมโจรตี๋ใหญ่ที่มีผลงานได้สืบสวนสอบสวนจับกุมเขามีผลงานมาหลายสิบปีแล้วแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งในวงการศรีกากีแล้วก็ประชาชนเขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงนะคะเราก็โทรไปสัมภาษณ์ค่ะคนนี้คือพันตำรวจเอกบัณฑลตันทไพบูลย์มือปราบเหยี่ยวดำถือว่าเป็นตำรวจชั้นเซียนนะคะที่วันนี้เขาจะมาบอกเลยคุณผู้ชมการจับกุมแล้วทำบันทึกนั้นจริงๆแล้วทำยังไงกันแน่คำถามแรกเลยที่ดิฉันและคุณสุชาดาถามนะคะ
ค่ะ
ในบันทึกการจับกุมที่ต้องมีการลงนามเจ้าหน้าที่ใครบ้างที่ควรจะมีรายชื่ออยู่ในนี้แล้วรายชื่อทั้งหมดที่ส่งไปมีผลกับคดีหรือเปล่ายิ่งถ้ามีชื่อเยอะๆอย่างคดีของเปรี้ยวนี้นะคะเรียกว่าเหมาะสมไหมเอาฟังคำตอบชัดๆค่ะ
โอ้ยมันเยอะมากเกินไปแล้วเอา5 คนนี่ผมก็ว่าเต็มที่แล้ว นะเยอะมากเยอะมากใครเป็นคนจับก็ ควรที่จะใส่ในบันทึกการจับกุมคนที่ไม่ได้จับก็ไม่น่าใส่ เพราะมันจะมีผลเวลาอัยการเขาเรียกเราไปเป็นพยานในศาล นะฮะอย่างเช่นที่ผมทำงานมา ลูกน้องจับมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ชื่อผมผมก็สั่งไว้ไม่ให้ใส่ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์มันจะไม่เห็นฮะมันจะไม่เห็นแล้วมันจะมีผลกับรูปคดี นะครับว่าจับยังไง การเข้าจับกุมทำยังไง นะไม่ใช่ มโนคิดเอาเองอย่างนั้นมันไม่ได้ กระทบกับรูปคดีมากถ้าเกิดไอ้ ผู้ต้องหาเขายืนยันเขาชี้หน้าเราในศาลล่ะโอ้ยท่านนี่ขี้โม้ท่านไม่ได้ไปจับผมเลย อะไรอย่างนี้มันจะเสีย
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมพันตำรวจเอกบรรดลบอกคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือณเวลาที่ไปพบกับผู้ต้องหาเท่านั้นถึงสมควรที่จะมีรายชื่ออยู่ในบันทึกการจับกุม
เพราะว่ามีผลในการเป็นพยานในศาลด้วยนะคะคือถ้าสมมติว่าผู้ต้องหาเขาอยู่ในนั้นแล้วเขาบอกว่าอ้าวคุณน่ะวันนั้นคุณไม่ได้มาจับฉันนะคุณไม่ได้อยู่คุณมาพูดได้ยังไง
ค่ะ ก็ถือว่าตอบคำถามไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะคะจะไปลงชื่อได้ยังไงอันนี้คือการตั้งข้อสังเกตคำถามต่อมาสำหรับคดีของเปรี้ยวที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะว่าไม่เหมาะสมเลยที่จะมีรายชื่อของตำรวจจับกุมมากมายขนาดนี้เราสามารถถอดบทเรียนของเรานักสืบหรือว่าพนักงานสอบสวนรุ่นน้องได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ฟังดีๆนะคะนี่คือคำพูดจากคนที่ถ้าเกิดไม่ผ่านวงการมาก่อนจะไม่สามารถที่จะเห็นภาพได้ทะลุปุโป่งขนาดนี้ลองฟังเสียงดูค่ะ
คดีเนี้ยมันเป็นการฆาตกรรมที่ทารุณโหดเหี้ยมจริงผมยอมรับนะฮะ แต่การสืบสวนคดีอย่างนี้ นะมันไม่ใช่เป็นคดี ลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะฮะมันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก หมูมากพวกตำรวจนักสืบเนี่ยเขา สืบแป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนร้าย นะมันไม่ได้ยากเย็นลึกลับซับซ้อนอะไรเลย นะมันต้องมาเอาหน้าแถลงกันใหญ่โต
ท่านตำรวจเอกบรรดลคะพอจะบอกได้ไหมคะว่าแล้วทำไมในบันทึกการจับกุมบางคดีเนี่ยโอ้โหรายชื่อนี่เป็นหางว่าวเลย
ก็มันเอาใจนายไงฮะไอ้ตำรวจที่จับนั่นแหละ นะเอาใจผู้บังคับบัญชา แต่มาหารู้ไหมว่า มันเอาความซวยมาให้เขาเวลาขึ้นโรงขึ้นศาลชอบเฉลี่ยนาย เอาใจผู้บังคับบัญชามันมีความภาคภูมิใจอะไรกันนักกันหนาผู้จับผู้หญิง3 คน
ค่ะนี่แหละค่ะคือคำตอบนะคะเคลียร์กันเลยนะคะตำรวจมือปราบชื่อดังในอดีตนะคะเขาพูดมาแบบนี้คือแน่นอนคุณสุชาดาหลายๆคนเนี่ยเขาเป็นตำรวจเขาเป็นมือปราบมาก่อนเขาทำผลงานมาดีเขาก็รักเกียรติเขาก็รักอาชีพเขาไม่มีใครอยากให้มาว่าหรอกแต่พอรุ่นน้องโตมาเป็นแบบนี้มันก็ทนไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะก็ถึงมีการเรียกร้องให้เร่งปฏิรูปตำรวจเป็นวาระเร่งด่วนนั่นแหละคุณผู้ชมทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันบ้างนะคะคำถามที่โลกโซเชียลเขายังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องบันทึกการจับกุมเนี่ยคืออะไรให้คุณผู้ชมไล่ดูทีละคอมเมนต์เลยค่ะบางคนบอกโอ้โหเนี่ยทำงานเอาหน้าไม่ละอายใจหรือเปล่าบางคนบอกว่าเห็นกระดาษแผ่นนี้ถ้าดูเผินๆนึกว่ารายชื่อซองผ้าป่า
ค่ะ ค่ะ โอ้ยซองพระป่าก็มีหลายชื่ออันนี้ก็99ไงพอๆกันเลย
เนี่ยเป็นหน้าเลยค่ะคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะรู้หลายๆคำถามที่ก็ต้องรอให้ผู้ที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยตอบคำถามนี้ให้เคลียร์กันชัดๆนะคะว่าคำถามที่โซเชียลเขาสงสัยเนี่ยมันเป็นจริงๆหรือเปล่าไง
ค่ะ เมื่อกี้เขาก็เคลียร์แล้วล่ะแต่ว่าเราไม่เคลียร์คนก็ไม่เคลียร์ด้วย
ค่ะ นั่นน่ะสิคะก็คงต้องรอผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาตอบคำถามกันนะคะนอกจากนี้ในแง่ของกฎหมายจริงๆแล้วมันมีความสำคัญนะคะเรื่องของบันทึกการจับกุมเนี่ยทำไมถึงจำเป็นต้องใช้บันทึกการจับกุมและบันทึกการจับกุมจะถูกนำไปใช้ประกอบคดีเพื่ออะไรอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนยังสงสัยนะคะทำไมตำรวจถึงต้องแย่งชื่อกันใส่ลงไปในบันทึกการจับกุมยิ่งถ้ามีการใส่ชื่อตำรวจลงไปมากๆแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่จริงๆจะส่งผลอะไรบ้างเดี๋ยวเราขยายประเด็นนี้กันให้ชัดๆค่ะให้คุณผู้ชมดูภาพกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะนี่คือหน้าตาของบันทึกการจับกุมค่ะลักษณะของบันทึกการจับกุมที่กองคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะส่งมาเป็นหนังสือเวียนเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพนี่นะคะคุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนเลยคือหัวเนี่ยเขียนว่าบันทึกการจับกุม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็นี่นะคะแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆเนี่ยให้กรอกลงไปว่าจำเป็นต้องใส่อะไรลงไปบ้างเป็นหนังสือเวียนที่ใช้เป็นแนวทางให้ตำรวจทุกพื้นที่ในประเทศได้ดำเนินการสอดคล้องกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่แก้ไขใหม่เมื่อกว่า 10 ปีก่อนแบบฟอร์มนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะบันทึกการจับกุมเป็นหลักฐานสำคัญของคดีอาญาไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กคดีใหญ่ก็ยังใช้บันทึกการจับกุมฉบับนี้นะคะมีรายละเอียดต่างๆทั้งวันเวลาในการจับกุมพฤติการในการจับกุมชื่อของผู้ต้องหาของกลางที่ยึดมาได้มีอะไรบ้างอาจจะรวมไปถึงการให้การรับหรือปฏิเสธของผู้ต้องหาด้วยรายละเอียดที่ไปตรวจค้นมามีอะไรบ้างก็ใส่ลงไปและที่สำคัญจะต้องมีการแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหารับทราบก่อนคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะจะเห็นว่า
ค่ะ
รายชื่อตำรวจผู้จับกุมเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กมากในบันทึกการจับกุมนี้ คือแทบจะไม่มีช่องว่างให้เขียนชื่ออะไรมากมายนักแหละคุณนรินทร์
โอ้เขียนได้กี่คนคุณสุชาดาดูสิ
ถ้านับไล่ลงมาก็3 4 5โอ้ไม่เกิน8คนอะ
ก็ครั้งนี้มี99ไงคะ
นั่นน่ะสิคะถึงจะต้องเพิ่มอีกหน้า A4 ดึงมาแล้วปัญหาของบันทึกการจับกุมเขามีการศึกษานะคะแล้วก็ได้เสนอแนะเอาไว้หลายประเด็นด้วยกันเพราะว่านี่ถือเป็นหลักฐานสำคัญในการตั้งต้นคดีอาญาแล้วปัญหาหนึ่งที่พบก็คือตำรวจผู้จับกุมบางคนที่ไม่ได้เข้าร่วมจับกุมจริงๆมามีชื่อปรากฏอยู่ในบันทึกการจับกุมได้ยังไง
ค่ะ ลองดูตรงนี้นะคะข้อมูลจากเว็บไซต์ทนายคลายทุกข์เขาระบุไว้ว่าแบบนี้ค่ะพบปัญหาตำรวจผู้จับกุมบางคนลงชื่อแทนกันหรือว่าลงชื่อแทนจำเลยอุ้ยอันนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะก็
บางรายนะคะถูกดำเนินคดีแล้วก็เสี่ยงที่จะติดคุกเรื่องนี้เป็นคดีความกันมาแล้วค่ะเกิดขึ้นในโรงพักแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
นอกจากเว็บไซต์ทนายคลายทุกข์ที่น่าสนใจแล้วนะคะไปดูในเพจ Facebook ของเนติบัณฑิตไทยค่ะมีข้อเขียนของท่านจิรประวัติแบบประเสริฐซึ่งท่านก็เป็นอัยการที่เขียนเกี่ยวกับข้อบกพร่องของบันทึกการจับกุมระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะการเอาคนที่ไม่ได้เข้าจับกุมจริงๆมาลงชื่อในบันทึกการจับกุมบางฉบับมีคนลงชื่อประมาณ 30-40 คนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าลงชื่อกันหมดทั้งโรงพักหรือเปล่านี่คือข้อสังเกตของท่านจิรประวัตินะคะระดับพันตำรวจเอกคุณผู้ชมคิดตามนะคะระดับพันตำรวจเอกมาจับยาบ้าเม็ดเดียวอ่ะคุณนรินทร์เป็นไปได้ไหมอ่ะ
ค่ะ เม็ดเดียว มันได้ไหมล่ะเม็ดเดียว
นั่นน่ะสิคะนี่คือคำถามที่น่าสงสัยนะคะขนาดอัยการที่อ่านสำนวนคดีมาเยอะๆเห็นแบบนี้ยังตกใจเลยคุณผู้ชมตำรวจที่ทำบันทึกการจับกุม 30-40 คนนี่ก็ว่าเยอะแล้วนะคดีเปรี้ยว
ค่ะ
99 คน
ไม่รู้จะเทียบยังไงแล้วอ่ะ99เนี่ยค่ะทีนี้นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตำรวจเขาจะต้องไปลงชื่อในบันทึกจับกุมเยอะๆเล่าความจริงของเรานะคะก็ไปตรวจสอบมาพบว่ามี2เหตุผลคุณผู้ชม 1. ต้องการผลงาน เพราะว่าตำรวจทุกนายนะคะ ถ้าต้องการก็ต้องการความก้าวหน้าในอาชีพราชการค่ะ ก็ต้องมีแฟ้มผลงานเหมือน portfolio สุชาดา
ค่ะ
เอาไปเสนอผู้บังคับบัญชา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแต่งตั้งโยกย้ายด้วย ก็แย่งกันใส่ชื่อค่ะ จะได้มีผลงานมาโชว์
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือลงชื่อในบันทึกการจับกุมเพื่อป้องกันการถูกลงโทษว่าคุณละเลยการปฏิบัติหน้าที่กรณีหลังเนี่ยพบบ่อยนะคะอย่างเวลาตำรวจนอกพื้นที่แม้แต่ทหารเองที่เข้าไปจับบ่อนพนันหรือว่าสถานบริการร้านเหล้าร้านอาบอบนวดต่างๆปรากฏว่ามันมีเคสนี้เกิดขึ้นคือตำรวจท้องที่เนี่ยต้องรีบไปขอใส่ชื่อในบันทึกการจับกุมด้วยอันนี้เป็นข้อมูลจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะถูกสั่งย้ายเหมือนที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆพอมีหน่วยงานอื่นๆเข้าไปจับกุมบ่อนในพื้นที่นั้นพื้นที่นี้แล้วก็มีข่าวเด้ง5เสือโรงพักนั่นแหละค่ะเพราะละเลยปล่อยให้มีการกระทำความผิดกฎหมายปล่อยให้เปิดบ่อนซ่องในท้องที่ตำรวจนอกพื้นที่เข้าไปจับนี่คือเหตุผลที่เขาไปแย่งใส่ชื่อกัน
ก็ใช่ไงคุณจะไม่อยู่ได้ยังไงล่ะท้องที่คุณมีอบายมุขอย่างนี้ก็ต้องค่ะ
แต่มัน คือจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันก็มีตามมาด้วยนะคะจากการลงชื่อบันทึกการจับกุมมากๆแล้วตำรวจเหล่านั้นคือไม่ได้ไปจับกุมจริงๆปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะเวลาที่คดีไปถึงชั้นศาลแล้วฝ่ายจำเลยหรือทนายฝั่งจำเลยสามารถขอให้ศาลออกหมายเรียกตำรวจเหล่านี้ไปเป็นพยานในคดีได้ทีนี้พอตำรวจเหล่านี้ขึ้นไปเป็นพยานในชั้นศาลแล้วตอบคำถามไม่ได้หรือตอบขึ้นมาเนี่ยแล้วตอบไม่ตรงกับข้อเท็จจริงคดีมีสิทธิ์ถูกยกฟ้องนะ
ท่านอัยการจิรประวัตินะคะบอกไว้ในข้อเขียนบอกแบบนี้คุณผู้ชมฟังดีๆเคยเจอทนายความบางคนขอหมายเรียกตำรวจทุกคนนะคะที่ลงชื่อในบันทึกการจับกุมมาเป็นพยานพอไม่ได้ไปจับจริงเป็นไงล่ะก็เบิกความขัดแย้งกันเองเป็นเหตุให้ศาลยกฟ้องได้เหมือนกันนี่คือปัญหาที่ร้ายแรงของการลงชื่อในบันทึกการจับกุมแบบมั่วๆอย่าบอกนะคะว่ามันไม่เกี่ยวกับศาลก็นี่ไงเกิดขึ้นแล้วไงอัยการเขาเรียกแล้ว
คือมันก็มีกรณีตัวอย่างให้เห็นนะคะนี่คงเป็นบทเรียนสำคัญค่ะที่สังคมควรจะมองเห็นปัญหาแล้วก็หยิบยกขึ้นมาเป็นข้อคำถามที่ต้องถามกลับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงเวลาหรือยังที่จะปฏิรูปตำรวจสักที
ค่ะ